ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับกลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับในรายการเปิดโลกมุสลิมของสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับนะครับวันนี้ทางรายการเปิดโลกมุสลิมโดยท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับอาจารย์วุฒิวัยหวังบูนะครับอาจารย์กอซีชัมสุดดีนได้เรียนเชิญท่านอาจารย์มูบารอกมูฮัมหมัดซอและห์นะครับซึ่งเป็นนักวิชาการและเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์ด้วยนะครับวันนี้ท่านอาจารย์มาเป็นตัวแทนของสถาบันด้วยนะครับ ขณะนี้อาจารย์อยู่ในห้องบันทึกเสียงนะครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ได้สละเวลา
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ครับ
มาในวันนี้นะครับ ผมเองก็ดูในอาจารย์ใน YouTube ในรายการทีวีหลายหลายช่องนะฮะที่อาจารย์ได้ให้ความรู้กับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผม
พี่น้องมุสลิมนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะได้พูดคุยกันในเรื่องของย้อนรอยประวัติศาสตร์การศึกษาของโรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์นะครับอาจารย์ครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับ พูดถึงว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่มีอายุ ยาวมากนะครับจากประมาณถึง 75 ปี
ครับ
หรือมากกว่านั้นประมาณ 80 กว่าปีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามีการเริ่มเรียนใน
ครับผม
ภาคฟารดูอีนหรือว่าเรียนอัลกุรอานในระดับอิสลามเบื้องต้นนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์นะครับว่าการริเริ่มการสร้างสถาบันแห่งนี้เนี่ยแน่นอนจะต้องมีบุคคลสำคัญในอดีตซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งโรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์คงจะต้องขออนุญาตเรียนให้อาจารย์ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของโรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์
ครับ
ย่อๆพอสังเขปเพื่อที่เราจะได้ พูดในเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์ด้วยครับ
ครับครับบิสมิลลาห์ ในโรงเรียนอิสลามบุรศาสตร์นะครับมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะอาจารย์ว่าโรงเรียนยะฮยาอัลอุลูมอัลอิสลามียะห์
ครับ ยะฮยาอุลมุสลิมครับ
นะครับ ชื่อเป็นภาษาอาหรับนะ
ครับผม
ภาษาไทยก็คืออิสลามบูรณศาสตร์แล้วก็จะมีวงเล็บหน่อยว่าคลองสิบ
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในกรยะอยู่ในตำบลนะ
ครับ
คลองสิบนะครับอันนี้ส่วนผู้ริเริ่มนะครับก็ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในคลองสิบเนี่ยคงจะมีดำรินะครับ
ครับ ครับ
วางโครงการเอาไว้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ท่านอาจารย์ชัมสุดดีน
ครับ
อุมัรนะครับที่ท่านได้ จบมาจาก สถาบันอัลอัซฮัรนะครับ
ครับ
กรุงไคโรประเทศอียิปต์เหมือนกันท่านได้จบกลับมานะครับใน
ครับ
ช่วงที่ท่านจบกลับมาในช่วงประมาณปี 2490
ประมาณ490นะ
ครับผมแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเปิดตั้งแต่
คือ
2480 แล้ว
ครับครับ
นะครับ ก็จะสอนอัลกุรอานสอนแบบลูกหลานในตำบล
ครับครับ
นะครับให้มีการเรียนการอ่านอัลกุรอานฟัรดูอินเบื้องต้นอย่างเงี้ย
ครับครับ
แต่หลังจากที่ท่านอาจารย์ชัมสุดดินอุมัรจบมาเนี่ยก็
ครับ
จะมีภาคผนวกเป็นภาษาอะไรนะวิชาศาสนาแล้วก็มีภาษาไปด้วยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็จะใช้ระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยสักประมาณ6
มาทำเดือ ครับ
ปี
6 ปีนะฮะ
นะครับหลังจากนั้นท่านก็ถูก เชิญจากสถานทูต
ครับครับ
นะครับของ อียิปต์เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยนะครับให้ไปทำงานก็
อียิปต์นะครับ
การเรียนการสอนณเวลานั้นที่ท่านเป็นผู้ที่บริหารจัดการเนี่ยก็หยุดลง
หยุดลง
นะครับช่วงระยะหนึ่ง
ช่วงระยะหนึ่ง
นะ ครับ 5-6 ปีก็จะมีหลังจากนั้นก็อาจารย์อันมัรฮูมนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์นาอีมนะที่คือผมเนี่ยจะถ้าหากว่าจะให้สืบเข้ากลับไปเนี่ยรายละเอียดก็จะอยู่ตรงอาจารย์นาอีม
ครับ อาจารย์นาอิมอิหมัมนาอิมบุญมาเลิศ
นะครับ ครับอาจารย์นาอีม
ครับ
กาเซมครับ
กาเซมโอเคอาจารย์นาอิมกาเซม
ครับ กาเซมนะครับ
ครับครับ
ก็จะจากนั่นมาเพราะผมเป็นลูกศิษย์ในขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่
อาจารย์นาอิมกาเซมฮะครับ
นะครับก็เริ่มจากนั่นมานะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงระยะที่อันนี้เป็นผู้บุกเบิกนะครับอาจารย์นาอิมท่านก็ไป เปิดแล้วก็ทำการเรียนการสอนต่อกำหนดหลักสูตรวางหลักสูตรนะครับ
ครับครับ ครับครับอาจารย์
เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การวิชาการต่างๆเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนขึ้นมานะครับนี้ก็
ครับ ครับ
ในรุ่นของอาจารย์อบูนาอิมกาเซมครับ
อบูนาอิมนะฮะครับ
ครับผม
นี่ก็คือเรียกว่าอาจารย์เล่าแบบพอได้ความนะครับหลังจากนั้นปัจจุบันนี้อาจารย์ที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนก็คือ
ครับ อาจารย์รังสิตฮานาฟีครับ
อาจารย์รังสิตหรืออาจารย์ฮานาฟีเจ๊หวันนะฮะครับ
เจ๊หวันครับผม
จำได้ว่าอาจารย์ฮานาฟีนี่เคยเป็นกรรมการบริหารสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับด้วยนะครับ
ก็ ครับ ครับผม
ในยุคสมัยของอิหมัมสนั่นเพชรทองคำรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับ
ครับผม
ก็อาจารย์ครับหลักสูตรของสถาบันของอาจารย์เนี่ยที่สอนอยู่ในปัจจุบันนี้เราใช้มุกอตรอดหรือมันฮัจ
ครับ
ของอย่างไรมีวิชาอะไรบ้างและเน้นวิชาอะไรเป็นพิเศษที่ให้กับนักเรียนนะครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
หลักสูตรเนี่ยนะครับทางเรารักษาหลักสูตรเดิมนะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้บริหารใหม่นะครูบาอาจารย์ที่ใหม่ๆเข้ามาลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์นาอิมเนี่ยก็ยังรักษาความเข้มข้นนะอาจารย์
ครับ ครับครับ
เดิมจากหลักสูตรที่ท่านอาจารย์ได้วางไว้
ครับครับ
นะซึ่งหลักสูตรนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สามเขาเรียก
ครับ
เป็นสามหมวดด้วยกัน
สามหมวดด้วยกันครับ
นะครับ ซึ่งทั้งสามหมวดเนี่ยจะครอบคลุมไม่ว่านักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนเราเนี่ยจะ
ครับ ครับ
จบจากโรงเรียนแล้วเนี่ยจะไปต่อทาง โรงเรียนไหนมหาลัยไหนก็ตามนะครับไปอินเดียได้ไหมได้นะไปอินโดได้ไหม
ครับ ได้
ได้นะครับ ไปซูดานได้ไปอียิปต์ได้ไป
ครับ
ยามีอะห์อิสลามียะห์ซาอุดีอาระเบียก็ไปจะไปได้นะอันนี้ก็
ไป ทำดีแล้วครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ที่บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้
ครับ
วางโครงสร้างของหลักสูตรเอาไว้อย่างครอบคลุม
ครับ ครับ
นะครับก็จะแบ่งออกเป็น3หมวดเรียกหมวดที่เป็นมาวาดอัดดีนียะ
ครับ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 
นะครับหมวดหนึ่ง
ครับ
ได้แก่วิชาที่เป็นอาซาซีวิชาตัฟซีร
ครับ ครับ
วิชาอัลหะดีษนะครับวิชาฟิกฮ์วิชาเตาฮีดพวกนี้จะเป็นคือมาวาดนะที่เป็นอาซาซีแล้วก็เป็นมาวาดอัดดีนียะ
ครับ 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 อัส อัดดีนีครับ
ทางด้าน ดีนนะครับทางด้านศาสนา
ครับ
ส่วนอีกหมวดหนึ่งนะครับก็จะเป็นหมวดทางด้าน ลูกอวียะ
ลูกวียะ
ทางด้านภาษานะครับก็จะมี
ครับ
นะฮูซารอฟ นะครับมีบาลากอนะครับ
ครับ ครับ
มีวิชาพวกนี้เข้าไปนะครับเรื่องของอิมละเรื่องของการ
ครับ
เขียนเนี่ยนะครับก็เป็นทางหมวดทางด้านลูกวียะนะครับ
ครับครับ ครับครับอาจารย์
แล้วก็อีกหมวดหนึ่งที่เป็นหมวดเสริมก็คือหมวด สกอฟียะ
ครับสกอฟียะ
นะครับ ก็จะเป็นวิชาที่เป็นวิชาอิดอฟีนะครับแต่ว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ยเน้นหนักทางด้านของการปฏิบัติ
ครับ ครับ
นะเน้นเรื่องของอัลกุรอานให้นักเรียนที่จบกลับไปเนี่ยถ้าหากว่า ไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อ
ครับ
ต่างประเทศเขาก็
ครับ
สามารถที่จะไปเป็นผู้นำในบ้าน
ครับ
ผู้นำในชุมชนของเขาเนี่ย
ครับ
ได้นะครับ
ครับ
ก็จะผนวกเป็น เน้นในเรื่องของอัลกุรอาน
อัลกุรอาน
แล้วก็ อีกวิชาหนึ่งที่เป็นวิชาเอกที่เน้นณเวลาเนี่ยคือใน6ปีเนี่ยนะ5ปี6ปีอย่างน้อยที่นักเรียนอยู่กับเราเนี่ยอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาคือตอบะ
ครับ ครับ
การปาฐกถาพิเศษในการที่จะไปพูดไปดะวะห์ได้อันนี้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องว่าไปเรียนต่างประเทศถ้าจบ6ปีที่เนี่ยเขาสามารถที่จะเอาวิชาต่างๆที่รวมหมวดหมู่ต่างๆเนี่ยมาแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับชุมชนได้
คือมีการสอนคุตบะห์มีการสอน
ครับ
เรื่องสุนทรพจน์ด้วยนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์ท่านแล้วก็ทราบว่ามีทุนการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศเลยทีเดียวพอจะบอกได้ไหมฮะตอนนี้ณปัจจุบันที่นักเรียนไปประเทศไหนบ้างแล้วมหาลัยไหนบ้างครับ
ครับ ครับผมก็ที่ไปอยู่ก็อียิปต์นะครับไปอียิปต์นะแล้วก็ญามะอิสลามิยะห์มะดีนะห์
ครับ
นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยแอฟริกาของซูดาน
ซูดานด้วยนะครับ
นะครับของซูดานแล้วก็
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
อินโดก็พอมีอยู่นะครับ
อินโดก็ไปแล้วนะฮะ
ครับโมร็อกโกก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่ได้ทุนแต่ละปีแต่ละปีแต่ว่า
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์
การจัดสรรทุนเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าอัตราจำนวนนักเรียนของเราเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มีมากมายนะทางฝ่ายจัดก็จะจัดให้ว่าเอานักเรียนกี่เปอร์เซ็นต์คนจะได้ทุนหนึ่งสองทุนอะไรก็อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ได้กันตามอัตภาพแต่ก็มีทุกปีครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วก็มีทราบว่าที่นี่มีรับนักศึกษามุสลิมะด้วย
เนี่ย ครับ
ครับมีการบริหารการจัดการยังไงครับในการรับนักเรียนแล้วก็มีนักเรียนเริ่มรับอายุเท่าใดแล้วก็
ครับ
มีอย่างไรบ้าง
คือนักเรียนที่เรารับเนี่ยนะอาจารย์ก็จะรับ เดิมๆเลยเนี่ยจบ มัธยม .3 นะครับจบม .3 นะแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยพอเด็กที่จบม.3
ครับ ครับ
ไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะไปตามพวกตามสายที่เขาไปเรียนเขาก็จะไปบางคนไม่ได้ย้อนกลับมา
ครับ ไม่กลับมาแล้วนะฮะ
ครับจนกระทั่งผู้ปกครองเนี่ยเห็นว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะจะอยากจะให้รับป.6 เนี่ยจะได้ไหมเพราะว่า
ครับครับ
ณเวลานี้เราเป็นโรงเรียนที่แบบขยายโอกาสให้
ครับครับ
นะให้มีการเรียนการสอนกศน.อยู่ในโรงเรียน
ครับ
ด้วยนะครับก็พอณเวลานี้ป.6 เราก็รับอยู่
รับด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็รับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งประจำแล้วก็ไปกลับ
ครับครับ
นะครับผู้ชายก็มีอย่างไปกลับก็มีอย่างอยู่ประจำก็มีไกลๆจากภาคใต้เนี่ยนะครับ
ครับครับ
ก็หลายคนอยู่นักเรียนหอเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไม่มีสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเด็กจะอยู่ที่หอเนี่ยกับเรา กลางคืนเนี่ยประมาณ40คน
อืมมาชาอัลลอฮ์ครับ
เด็กต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับ40 คนส่วนนักเรียน
ครับครับอาจารย์ครับ
มุสลิมะก็มีนะครับแต่นักเรียนมุสลิมะเนี่ยไม่เยอะในขณะที่ก่อนเราจะทำหอพักนี่ตอนนี้ก็ทำหอพักนะครับสร้างหอพักเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์แหละถ้าเกิดเปิดแล้วก็มีการเรียนแบบปกติเนี่ย
ครับ
หอพักก็สามารถที่จะใช้ได้
ครับอัลฮัมดุลิลละห์
ก่อนนี้ก็จะมีนักเรียนมุสลิมะอยู่ที่อยู่หอในประมาณ10คน20คน
ครับ
ไม่เยอะครับการบริหารจัดการก็คือเราแยกอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
นักเรียนเนี่ยไปอยู่หอนักเรียนมุสลิมะเนี่ยจะอยู่หอคนละฝั่งคลองเดินสะพานข้ามไปแล้วก็อยู่ในรั้วรอบขอบชิด
ครับ ครับ ครับครับ
ของผู้หลักผู้ใหญ่
ครับครับ
นะครับของคลองสิบแต่ว่าในที่โรงเรียนเราเนี่ยถ้าหากว่าอาจารย์มีโอกาสนะครับ
ครับ
ไปเนี่ยจะไม่เห็นว่ารั้วเนี่ยยังไม่มีคือยังมีโรงเรียนสามัญ
ครับ
มีมัสยิดแล้วก็โรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์
ครับ
รั้วที่เป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยไม่มี
ครับ
นะครับแต่ว่าเราใช้รั้วที่เป็นหูเป็นตาของพี่น้องชาวคลองสิบ
ของสิบ
ช่วยกันดูแลใครไปตรงไหนใครออกเวลาไหนใครยังไงอย่างเงี้ยก็จะมีการรายงานมีการดูแลกันแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ชอบบรรยากาศของโรงเรียนอาจารย์นะฮะที่อิสลามบูรณศาสตร์ก็คือมีมัสยิดอยู่ใกล้กับโรงเรียนแปลว่าเวลาเรียนเสร็จแล้วคือปฏิบัติได้เลย
ครับ ครับ
ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดอยู่เป็นประจำเลยนะฮะที่นี่ถือว่าเป็นโชคดีมากครับอาจารย์นะแล้วก็อาจารย์ที่เนี่ยทราบมาว่าคนที่จบการศึกษาในต่างประเทศน่ะส่วนใหญ่ก็จะมาคิดมัตมารับใช้โรงเรียนมาสอนหนังสือให้กับโรงเรียน
ครับ ครับ ครับ
พอจะบอกชื่ออาจารย์ที่ให้ความรู้ปัจจุบันนี้ฮะ
ครับผม
เชิญฮะ
ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น ลูกศิษย์ที่รุ่นหลังๆเนี่ยนะครับก็จะมี
ครับ
นะครับมีอยู่หลายท่านนะเดี๋ยวแบบ
ครับ
อาจารย์อับดุลฮาดี มะแอ
มา
อันนี้ก็จบทางมะดีนะห์นะครับ
มะดีนะห์ครับครับ
ครับคงจะเป็นรุ่นน้องอาจารย์นะ
ครับครับทำเลยละ
รุ่นน้องมาเยอะเลยแหละนะเพราะเขารุ่นลูกศิษย์ผมแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับ
นะอาจารย์อับดุลฮาดีมะแอแล้วก็อาจารย์มูฮัมหมัด อาถานอาจารย์มานัฟนะครับอาจารย์ที่เป็นอาจารย์อาวุโสเลยณเวลานี้อยู่ก็
ครับ ครับ
อาจารย์มาเรียม
อาจารย์มาเรียมนะฮะ
ครับอาจารย์มาเรียมนะครับลามอท่านอาจารย์สุนันท์ลามอ
ครับ
อาจารย์นาเดชลามออันนี้ทั้งครอบครัวเลยก็
ครับ อัลฮัมดุลิลละ
กลับมาก็มาอยู่เพราะว่าท่านเป็นคนคลองสิบ
ครับ ครับอาจารย์ฮะ
นะก็ช่วยกันตรงนั้นครับผม
ครับ แล้วก็อาจารย์ทราบว่าอาจารย์ชัยวัฒน์นี่ก็เป็นอาจารย์พิเศษด้วยไหมฮะเพราะอาจารย์เคยมาให้ความรู้ที่นี่
ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับอาจารย์ชัยวัฒน์
อาจารย์มูฮัมหมัดสืบสันติวรพงศ์นะฮะ
ครับผมอันนี้ก็จะเข้าไปสอนวิชาบูฮูสโลกาวีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์คำวิเคราะห์ภาษาพิสูจน์อักษรเรื่องภาษาครับอันนี้เป็นอาจารย์พิเศษ
ครับ ครับครับ อาจารย์เขียนหนังสือ เขาอาจารย์ชัยวัฒน์จะเขียนหนังสือเกี่ยวกับนฮู
ครับผม
เรื่องไวยากรณ์ไปด้วยนะรู้สึกได้ประโยชน์มากนะครับกับนักเรียนแล้วก็รายได้จากโรงเรียนเนี่ยค่าตอบแทนครูเนี่ยอาจารย์โรงเรียนบริหารอย่างไรครับอาจารย์ฮะ
ครับนั่นแหละ ครับผม ครับผมทางโรงเรียนเราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเลยนะก็จะจากการจัดงาน
จัดงานประจำปี
นะครับจากการจัดงานประจำปีแล้วก็การบริจาคของพี่น้องมี
ครับ
ประกาศจากพี่น้องที่ได้ให้ก็บริหารจัดการกันแบบนั้นครับแล้วก็
ครับ โอ้ โอ้โหถือว่า
เราก็อยู่กันได้อยู่กันแบบนั้นนะครับ
บางโรงเรียนมีหอพักแมนชั่นของอิสลามคลองสิบมีไหมฮะ
ไม่มีครับที่ว่าที่จะเข้าไป
ยังไม่มีนะ
พยุงโรงเรียนใช่ไหมไปเป็นอะไรไม่มีอะไรที่ไหนครับผม
ครับใช่ครับใช่ ยังไม่มีเลยนะโอ้โหถือว่าผู้บริหารที่นี่เป็นคนที่มีความสามารถมากทีเดียวนะฮะเพราะปนหลายแห่งหรือโรงเรียนในระดับสนวีเนี่ยในกรุงเทพหลายแห่งก็จะมี
ไม่มี ครับ ครับผม
แมนชั่นมีอพาร์ตเมนต์ที่มาให้เงินเดือนครู
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโรงเรียนคลองสิบนี่
ก็คือที่รายได้ที่ชัดๆเลยนะครับก็คือจากการจัดงานและการบริจาคของพี่น้อง
ครับ มาชาอัลลอฮ์เลยนะครับ
ครับผม
นี่คือความศรัทธาและก็แรงศรัทธาความอีหม่านของผู้นำของผู้บริหารที่นี่นะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ครับศิษย์เก่าดีเด่นที่จบการศึกษาไปแล้วแล้วมาเป็นอิหม่ามเป็นประธานจังหวัดที่อาจารย์พอจะบอกได้ ให้แนะนำให้กับผู้ฟังหน่อย
คือครับผมก็
ยกตัวอย่างเช่น
คนที่อยู่ทำงานทำหน้าที่ในสังคมที่
ครับ
ชื่อติดหูติดตากันอยู่เนี่ยนะก็มีอาจารย์อาลีเสือสมิงนะ
ครับ อาจารย์ดีเสริมนี้จบคลองสิบด้วยนะครับมาชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผมจบที่คลองสิบครับนะเป็นศิษย์เก่าที่นั่นนะอาจารย์กุศรี
ครับแล้วก็มี อาจารย์ประธานจังหวัดอ่างทองนะฮะ
นะครับ ครับผม
ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอ่างทองด้วยนะฮะ
ครับอาจารย์กุศรี
รู้สึกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่โรงเรียนอาซิกรอด้วย
อาซิกรอครับผม
อันนี้ รู้สึกเป็นรุ่นพี่ผมที่มะดีนะห์ด้วยนะอาจารย์กุศรีก็ถือว่าอาจารย์มุฮัมมัดโคพลังที่เพชรบุรีด้วย
ครับนั่นแหละ ครับผมอาจารย์อาหมัดนินใบที่เป็นอิหมัมอยู่ที่เพชรบุรีก็
แล้วก็ นินบา หลายคนเลยทีเดียว
ครับผมอาจารย์ยะยานะครับก็เป็นครูบาอาจารย์สอนกันอยู่นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ ครับถือว่าเป็นนักเรียนที่นี่เป็นคนที่มีความสามารถเยอะเลยทีเดียวฮะอาจารย์
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์คือถ้าจะกล่าวอย่างเนี้ยนะกระจายอยู่ตามสถาบันอยู่ตามองค์กรต่างๆในประเทศไทยเราเนี่ย แทบจะทุกองค์กร
ครับแทบทุกองค์กรเลย
แทบจะทุกองค์กรเลยนะครับที่ท่าอิฐโรงเรียนท่าอิฐศึกษาหลายคนเลย
ครับครับอัลฮัมดุลิลละห์ ครับ ครับ
โรงเรียนอัลดิกรอก็หลายคนนะครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยโรงเรียนถ้าเป็นสายถึงนี้โรงเรียนอนุรักษ์มรดกอิสลาม
ครับ
นะครับก็มีอยู่นะครับ
อับดุลลอฮ์สุไลมันนี่ที่คลองสิบไหมฮะ
อยู่ ครับผมอันนั้นรุ่นเดียวรุ่นที่ว่านั่งโต๊ะด้วยกันมาเลยก็อยู่เป็นตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่
อ๋อ ครับครับ ครับ
โรงเรียนอนุรักษ์มรดกอิสลามนะครับ
อ่ะอนุรักษ์มรดกนะครับจำได้ว่า
ครับ
อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังว่าจบที่นี่ด้วยนะฮะ
ครับนั่นแหละ
ก็ถือว่าเป็นนักวิชาการชั้นแนวหน้าแล้วก็เป็นอิหมัมถือว่าอิหมัมนี่เยอะมากเลยที่เป็น
ครับ ครับผม
ผู้นำมัสยิด
อิหม่ามซิดดิก อิหม่ามซิดดิกมหานาค
อ๋อ ที่มหานาคนั้นก็ศิษย์เก่าคลองสิบด้วยนะครับ
ครับผมศิษย์เก่าคลองสิบนะครับอิหม่ามซิดดิกนะครับเรามาพัก
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ถือว่า
เนี่ยแล้วก็รุ่นเดียวนี่ขึ้นเครื่องบินรุ่นเดียวกันเลยคืนเดียวกันคืนเดียวกันนะครับ
เอ่อ <laughs> ครับครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาพูดถึงการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตหรือการให้ความรู้ทางด้านสามัญเนี่ยเพราะว่าอาจารย์มุบารักพูดถึงนักเรียนที่มาเรียนที่เนี่ยเรารับตั้งแต่จบป .6 ไปแปลว่าแล้วภาคสามัญเนี่ยเรามีการบริหารการจัดการเรียนการสอนอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ป .6 ครับ ครับผมก็คือถ้าหากว่านักเรียนที่จบม.3 มาเนี่ยนะครับเราก็จะให้เขาลงเรียนต่อเพราะว่ากศนเนี่ยจะมีอยู่ที่นั่นเลยนะครับเขาก็จะสามารถที่จะเรียนต่อ4
อ๋อ
5 6อีกช่วงชั้นหนึ่งเนี่ย
ครับ
ได้ในเวลานั้นนะครับภายในระยะเวลา2ปีเนี่ยเขาก็จะจบม.6 นะจบเร็วกว่ากำหนดด้วยถ้าจบม.3
ครับ ม .6 นะ
ไปเนี่ยนะอีก2ปีที่นั่นได้ม.6
ครับ
แล้ว
จบม .6 แล้วนะครับได้ 2 ปีแล้วคนที่จบป
ครับผม ครับ
.6 ก็เรียนกศนม
ครับต้องรออายุให้ได้15ปี
.1 2 3 ต้องรออายุถึง15 ก่อนนะครับ
ครับผมถ้าไปยังไม่ถึงก็ยังเราก็ไปเรียนทางด้านเดียวไปก่อนเรียนภาษาอาหรับเรียน
ครับครับ
มันจะมีห้องนะครับเป็นที่เรียกห้องตัมฮีดเนี่ย
ห้องตามพีนะ
จัดในเรื่องปรับภาษาเอาไว้นะครับ
ครับ เหมือนเรียนชั่วบะลูก็ในภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจารย์นะครับ
ครับผมนั่นแหละนั่นแหละ ครับครับ
ก็ถือว่า
เราก็ยังไม่ได้อัดวิชาอะไรที่แข็งๆเข้าไปก็ท่องศัพท์อิมละพวกเนี้ยไปผสมประโยคผสมคำพวกเนี้ยเข้าไปครับผม
ครับครับ ครับ ครับครับอาจารย์ครับก็คือนี่ถือว่าเป็นการบริหารการจัดการปัญหาอุปสรรคของโรงเรียนอาจารย์ในการควบคุมนักเรียนเรามีฝ่ายปกครองเรามีฝ่ายวิชาการเนี่ย
ครับ
มีการบริหารนักเรียนอย่างไรให้นักเรียนเป็นคนมีระเบียบมีวินัยมีความ
ครับ
มีคุณธรรมที่ดีอาจารย์มีวิธีการบริหารอย่างไรครับ
ครับผมก็คือเราก็จะแบ่งนะแบ่งในระดับของครูบาอาจารย์เราก็แบ่งหน้าที่กัน
ครับ
แล้วก็รองจากครูบาอาจารย์ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับให้ดูถ้าอยู่หอก็เหมือนกับพี่ดูแลน้องนะมีตั้งมุรอกบะนะครับฝ่ายมุรอกิบของ
อ๋อ ครับ มรกิฟด้วยนะฮะ
หอครับผมดูแลมุรอกิบในเรื่องของฝ่ายอิบาดะห์นะครับในโรงเรียนเราก็จะจัดแบ่งอีกย่อยลงมาเป็นสภาของนักเรียน
อืมดีมากเลยครับ
นะครับ สภาเขาก็จะจัดเป็นหมวดหมู่เอาอันนี้ฝ่ายอิบาดะห์นะเอาอันนี้ฝ่ายกิจกรรมอย่างอื่นอันนี้ฝ่าย ตกแต่งการจัดการทำความสะอาดนะซอฟะ
ครับ ครับครับครับ
อย่างเนี้ยจัดแล้วเขาก็จะดูแลครูก็ควบคุมอยู่ด้านบน
ครับ
มีอะไรครูก็คอยจี้คอยบอกอย่างเนี้ย
อ๋ออาจารย์ใช้ระบบก็คือนักเรียนรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง
ครับผม
ถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่ทันสมัยมากเลยนะครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละ
คือสอนให้เด็กนั้นมีความรับผิดชอบ
ครับ
ก็คือรุ่นพี่คุณเป็นผู้นำเป็นพี่คนโตคุณต้องดูแลนักเรียนรุ่นน้องแล้วน้องก็ต้องเชื่อฟังรุ่นพี่ด้วย
ครับ ครับผม
โอ้โหถือว่าเป็นแบบคือแทนที่จะให้ครูมาคุมหอที่หอพักเนี่ย
แต่ว่าครูก็มีนะฮะครูก็จะมีอยู่ครูเวรเนี่ยจะอยู่กันคืนละ2คน
ครูก็มี ครับครับครับ
นะครับแล้วก็ที่ประจำเลยที่ไม่ใช่เป็นครูเวรเลยเนี่ยครูที่อยู่ประจำที่กินนอนอยู่กับนักเรียนอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
คนหนึ่งหรือ2คนนะครับ
ครับ
ส่วนครูเวรที่เป็นภาคสมทบเนี่ยใครที่เป็นอาจารย์เนี่ยเอาเวรวันนี้ถ้าสะดวกอยู่ก็อยู่ ในขณะที่อยู่ก็คือกิจกรรมนำนักเรียนละหมาดแล้วก็มีการนะซีฮะห์
อัลฮัมดุลิลละ ครับครับ
ให้เด็กอ่านกุรอานอย่างเนี้ยนะครูเขาจะเอาวิชาพวกเนี้ยเข้าไปเสริมครับ
ครับครับ ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละก็ถือว่าเรียนที่อิสลามบูรณศาสตร์หรืออิฮยะอัลอุลูมเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นได้ทั้งศาสนาภาษาอาหรับ
ครับ
สกอฟ้าด้วยแล้วก็ทั้งสามัญด้วย
ครับผม
คือเมื่อจบที่นี่แล้วแม้ว่าจะไม่ได้ไปศึกษาในต่างประเทศก็สามารถเป็นผู้นำได้
ครับผม
เป็นผู้นำรับใช้สังคมของมุสลิมได้เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ครับผมทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยนอกจากสอนพิเศษที่นี่แล้วก็มีแบ่งเวลาไปสอนภาษาอาหรับที่โรงเรียนมัธยมประถมด้วยท
ครับผม ครับ ครับ
ี่ลำเจดีย์ที่สนามกลางลำเนี่ยนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยทราบมาว่าอาจารย์ก็สอนดาวะในเรือนจำด้วย
ครับผม
มีความคิดยังไงฮะที่ไปสอนหนังสือไปให้ความรู้กับผู้ต้องขังมุสลิมในเรือนจำนะครับ
ครับคือเรามองว่าเขาเป็นคนป่วยอะนะเดิมเดิมเราไม่ได้เข้าไปสัมผัสนะครับ
ครับ ครับ
พอได้เข้าไปสัมผัสแล้วเนี่ยมองว่าเขาเป็นคนที่ขาดแล้วก็ เป็นคนที่ป่วยเราก็พยายามเอาสิ่งที่ดีๆให้กำลังใจกันนะครับเข้าไปให้กำลังใจกันแล้วก็พูดเรื่องบุญเรื่องบาปนั่นแหละให้ฟังกันนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละ ครับ ครับถือว่า
อ่าครับ
ให้ความรู้ด้านอีหม่านเรื่อง
ครับไปเพิ่มอีหม่านให้กับเขานะครับนั่นแหละครับ
ไปเพิ่ม ความศรัทธานะครับ ถือว่าคือผมรู้สึกคิดเหมือนอาจารย์เลยก็คือผมมองว่านักโทษเนี่ยเขาเป็นมุสลิมเราเคยทำวิจัยทำประเมินผลนะอาจารย์สรุปแล้วเขาไม่ได้เรียนกุรอานเขาไม่ได้เรียนฟัรดูอีน
ครับ ใช่
ถูกไหมฮะตรงกันนะอาจารย์ฮะ
ครับ ครับผม
คือพอเขาไม่ได้เรียนอีหม่านไม่ได้เรียนศาสนา แล้วไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยแล้วเราไปให้ความรู้เขาเขาจะมีความสุขมากเลยนะฮะ
ครับผม
อาจารย์ได้ผลบุญมากทีเดียวนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์บางคนนะเข้าไปครั้งหนึ่งสองครั้งนะพอครั้งที่สามเนี่ย คลานออกมานะมาขอเข้ารับอิสลาม
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ครับ
บางครั้งเนี่ยนะครับมีตอนนั้นจำได้นะของช่องไว้ชาแนลเนี่ยนะ
ครับครับ ช่องไว้ครับครับ
ไปที่เรือนจำกลางภูเก็ต นะไปทางจังหวัดภูเก็ตนะก็หญิงทัณฑสถานหญิง
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ภูเก็ตเนี่ยไปก็ออกมาก็มาชะฮาดะห์มาสอนให้พอเขาคุกคีเขาก็อยู่กับ
อืม
คนที่เป็นผู้ต้องหาที่เป็น
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
มุสลิมด้วยกันมุสลิมะด้วยกันนะก็ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นั่นแหละเราก็ได้ทำก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำครับ
ครับดีมากดีมาก ครับ อาจารย์ครับนอกจากนั้นแล้วผมทราบมาว่าเรื่องนี้ผมถามเพื่อนๆนะที่เขารู้จักอาจารย์นะผมเองก็ว่าอาจารย์ได้ทำงานมุอัสสะศาสนาบิลุลค็อยรก็คือเกี่ยวกับมูลนิธิรวงข้าวเนี่ยมันให้ทำประโยชน์อย่างไรกับสังคมฮะตอนนี้
ครับ ครับผมก็ หลักเลยเนี่ยคือเราดูแลเด็กกำพร้านะอาจารย์ดูแลเด็กกำพร้าแต่ณเวลานี้เนี่ยพอเราไปทำใหม่ย้ายองค์กรออกไปเนี่ยไปทำนะเป็นเอกเทศแล้วเนี่ยเด็กเรายังสกรีนเอาเข้าไม่ได้เพราะเนื่องจากสถานการณ์อย่างเนี้ยนะแต่ว่าเราก็ได้ดูแลเขาอย่างห่างๆแต่ว่า
ครับครับ อืม ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้เด็กเนี่ยเข้าไปอยู่กับเราตอนเนี้ยนะก็มีอะไรที่ช่วยได้บ้านไหนที่ขาดอะไรเราก็
อืม
เอาสิ่งของที่เอาไปให้ได้อย่างเช่นเอาช่วงกุรบานอย่างเงี้ย
ครับ
เรามีเนื้อมีอะไรก็เอาไปให้ นะแล้วก็ทำเลี้ยงนะครับหรือเนี่ยณเวลานี้เนี่ยผู้ที่ กักตัวอยู่เราก็ปรุงอาหารจัดอาหารแล้วก็เอาไปช่วยกันเท่าที่จะ
ครับครับ อ๋อ ครับ
ทำได้นะครับ
ครับก็คือจะเน้นในมูลนิธิแห่งนี้จะให้การเน้นไปทางที่ตัวเด็กมากกว่า
ครับ ครับผม
ก็คือเป็นเด็กอยู่ในวัยไหนฮะอาจารย์ฮะ
ก็ รับตั้งแต่ เด็กรู้เรื่องอ่ะรู้จัก จะเข้าห้องน้ำอะไรได้ป.3 นะครับอย่างอายุอย่างน้อยเลยเนี่ยเด็กกำพร้าที่ยืนยันกับเราว่าเป็นกำพร้าจริงๆมีใบมรณบัตรนะครับไปก็เราก็รับละนะครับ
ป.3 ครับครับ ครับถือว่า
ที่จะดูแลแล้วก็จะมีมุชริฟมีคนที่คอยดูแลอยู่นะครับ
ตอนนี้ มีโควต้าหรือมีจำนวนนักเรียนหรือเยาวชนที่กำพร้าที่เป็นข้อมูลของมูลนิธิเยอะไหมฮะตอนนี้
ไม่เยอะครับเราเพราะว่าที่ก็ยังจำกัดอยู่นะที่เรายังไม่ได้กว้างขวางอะไรก็
ครับครับ
รับที่เป็นรายชื่อที่สามารถที่จะเข้าอยู่กับเราได้ในสักในเบื้องต้นเนี่ย10 คน15 คนนะครับเพราะว่ามันเป็นอัมพฤกษ์หมดเลยอาจารย์เพราะว่า
ครับ ครับ
มัสยิดทางต่างประเทศก็รับรองเอาไว้ว่าจะทำให้นะพอถึงเวลาก็ตังมาไม่ได้อย่างเนี้ย
ครับครับ ยังมาตังเงินยังมาไม่ได้นะ
ครับผมอาคารที่ทางซาอุดีก็ดำเนินการเราขออะไรอยู่เนี่ยนะครับก็ยังไม่มีอะไรมันก็จะเป็นแค่เหมือนกับเป็นอาคารอเนกประสงค์เป็นสำนักงานย่อยๆเอาไว้แค่นั้นเองนะเราก็
ครับ ครับ ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับอาจารย์ของสุนาบิน
ตอนนี้ตั้งอยู่ตรงแยกบาแลกิเวสเนี่ย
อ๋อยังเป็นหลักกิเลสเอง
นะครับ ครับตรงแยกเข้าไปครับ
ช่วงคูซ้ายหรือคูขวาฮะ
คู่ซ้ายครับฝั่งคู่ซ้ายนะถ้าออกไปจากฝั่งนี้เนี่ยก็จะออกไปตรงแยกเลี้ยวขวาไปแล้วก็อยู่ซ้ายมือที่เป็
ครับ อ๋ออยู่ซ้ายมือ
นเต็นท์รถ
ใครเป็นอาจารย์ท่านใดเป็นประธานมูลนิธิครับอาจารย์
อยู่ ท่านอาจารย์อับดุลรอฮีมวันแอเลาะครับที่เนี่ยมากับเราเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
อาจารย์ดุรฮีม อาจารย์รอฮีมวันดะเลาะนะครับ
ครับผมส่วน
อัลฮัมดุลิลละห์
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นศิษย์เก่านะจากโรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์แล้วก็
ครับ ครับ
จากคนที่เคยทำมุอัสสะฮ์ทำของ รอบิตอทำขององค์กรก่อนเนี่ยมารวมตัวกันนะเช่นขออนุญาตเอ่ยนามนะคงจะได้ท่านอาจารย์ก็ต้องรู้จักอาจารย์อิดริสบินซอลและอย่างเงี้ยมะดีนะห์เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับเชิญ เชิญ อาจารย์บินซอแล้วฮะรู้จักนะ
ครับผมบินอุมัรเนี่ยนะครับ
น่าจะรุ่นเดียวกันนะฮะอาจารย์นะ
นั่นแหละอาจารย์ก็เป็นวิชาการอยู่
ครับ อ๋อเหรอครับอาจารย์ฮะ
นะครับเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นฝ่ายวิชาการช่วยกันอยู่
ครับ ครับครับ
นะครับ
อาจารย์ยริสเป็นคนเก่งมากเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับผมมันทำดีละครับ
แล้วก็ท่านก็ไปสอนที่ฉะเชิงเทราด้วยเท่าที่ทราบนะครับ
ครับผม ครับ
อาจารย์ท่านในฐานะอาจารย์เป็นนักวิชาการก็คือมีอุดมการณ์ในการพัฒนาสังคม
ครับ
รวมไปถึงเนี่ยผมมองดูอาจารย์นอกจากสอนในโรงเรียนของอิสลามบูรณศาสตร์แล้วอาจารย์ก็ยังแบ่งเวลามาให้โรงเรียนในภาษาอาหรับในโรงเรียนประถมอีก
ครับผม
แล้วก็ยังไปสอนหนังสือในเรือนจำอีก
ครับ
แล้วมาให้ความสำคัญกับเรื่องมูลนิธิดูแลเด็กๆกำพร้าอีก
ครับผม
แบ่งเวลายังไงครับแบบนี้เนี่ย
ครับผมก็คือเรื่องของโรงเรียนกทมเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางเรียนอิสลามมูลศาสตร์ก็จะกรุณาให้ นะอย่างเช่นวันมันจะมีสัปดาห์ละ2วันเนี่ยเช้าวันพุธกับเช้าวันพฤหัส
ครับครับ
พอเสร็จจากตรงนี้เช้าวันพุธเช้าวันบ่ายเราก็ต้องเข้าไปตารางเขาจะจัดเอื้อให้กับเรา
อ่า
นะครับแต่คือได้รับการกรุณาทั้งสองฝ่ายทางนี้เขาก็ยอมทางสามัญเนี่ยเขา
คือ
ก็ยอมในการที่จะให้เราเพราะรู้ว่าเราทำงานอย่างนี้นะครับผม
ครับ ครับครับ ก็คือเราให้โปรแกรมไปว่าเรามีสอนที่นี่เวลานี้เราจะว่างวันไหนเขาก็ให้เวลาว่างที่ตรงกับเราเรียกว่าการบริหารยุคใหม่
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องบอกว่าทำงานเวลาไหนถึงเวลาไหนอีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้เช็คเวลาของอาจารย์เพราะอาจารย์เป็นคนเก่งมีความรู้เนี่ยนะครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผม
ทำอยู่แล้วครับก็คงจะต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ว่า การเผยแพร่อิสลามเนี่ยในโรงเรียนปะเนาะหรือโรงเรียนในที่อาจารย์บริหารอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับปัญหายาเสพติดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือพอมีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องคุยจับเข่าคุยกัน
จับข่าวคุยกันเลยนะฮะ
นะครับ จะปฏิเสธไม่ได้ว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่ปลอดเนี่ยไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีเบื้องต้นมามีบุหรี่มีอะไรมามั่งแล้วถ้าหากว่ามาเจอแก๊งมาเจอกวนเนี่ยนะเรา
ครับ ครับครับครับ ครับครับ
จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยก็จะ
อืม
ไอ้นั่นแต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะครับครูฝ่ายปกครองก็จะเป็นฝ่ายหนึ่งที่ว่า
ครับ ครับ ครับ
คอยจับแล้วก็พอจับได้ก็เอามาคุยแล้วก็สัญญากันสัญญาลูกผู้ชาย1
ครับ อ่า ครับ
2 3หนึ่งครั้งนะอยากจะอยู่อยากจะเรียนไหมสองครั้งนะแล้วก็ในที่สุดเราก็เรียกผู้ปกครองมานะครับอันนี้
ครับ อืมอาจารย์แล้วเลยก็คือว่าแล้วโควิดฮะ
ครับผมคือเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสอาจารย์นะครับ
อาจารย์ ถือว่าอาจารย์ให้คือเรียกเข้มงวดกับเรื่องยาเสพติดด้วย
ครับผม
แล้วก็นิดหนึ่งฮะอาจารย์ฮะตอนนี้สถานการณ์โควิดมีอาจารย์มี การจัดตารางเวลาสอนอย่างไรเพราะว่าทราบมาว่าบางโรงเรียนนั้นสอนทางในระบบซูมระบบทาง
ครับ
Facebook ออนไลน์ยังไงฮะ
ออนไลน์ครับผม ครับผมก็ มีการจัดเรียนการเรียนการสอนอย่างนี้แต่ว่า เมื่อประเมินแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนกับเรามานั่งเรียนเพราะบางคนเข้าบางคนก็ไม่ได้เข้าอย่างเนี้ยนะครับ
ไม่ ครับ
เอากันแบบเห็นตัวเนี่ยเราไปนั่งเรียนนั่งสอนอยู่แล้วเนี่ยเราก็ยังต้องเที่ยวต้องเห็นอยู่แล้วนี่ยังอยู่ที่ไหนอยู่คนละที่เนี่ยนะครับมันก็คนที่ตั้งใจอัลฮัมดุลิลละห์เขาได้ครับแต่ว่าคนที่บางครั้งเนี่ย
<laughs> ครับครับ ครับอัลฮัมดุลิลละ ครับ
ไม่ได้เป็นลูกกำพร้านะบางคนก็ไม่ได้อยู่
ครับ ใช่
เนี่ยไปอยู่อาศัยเขาอยู่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะอยู่อย่างเนี้ยโทรศัพท์ไม่มีพวกนี้ก็จะขาดประโยชน์ไปนะครับผม
เข้าใจ ครับ ไม่มีโทร ขาดไปเลยนะฮะถือว่าอยู่ที่ความตั้งใจของนักเรียน
ครับผม
ถ้าผู้ปกครองให้ความสำคัญเข้มงวดกับลูกลูกคนก็จะได้ดีด้วย
ครับผม
อาจารย์ครับในนาทีสุดท้ายนี้คงจะต้องขอเรียกว่าฟิกรอหรือ
ครับผม
นะซีฮัตของอาจารย์ที่จะพูดถึงผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านที่มีลูกไปหนุ่มสาวตอนนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือเนี่ยความสำคัญของการเรียนศาสนามีความสำคัญอย่างไรนะครับต่อเยาวชนมุสลิมในช่วง2นาทีสุดท้ายครับ
ครับ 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 ครับผมก็ อยากบอกกับผู้ปกครองนะครับว่าสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับว่าของขวัญอะไรก็แล้วแต่จะเป็นของขวัญชิ้นไหนก็แล้วแต่แต่ว่าไม่สำคัญไม่มีคุณค่าเท่ากับการที่จะให้ลูกหลานของเรานั่นเป็นลูกที่
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ซอและห์เป็นลูกที่มีมารยาทที่ดีงามนะครับนั่นก็คือการศึกษาทางด้าน
ครับ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือว่าเป็นสามัญก็ตามแต่ว่าต้องให้กับลูกหลานให้การศึกษาครับ
ครับครับ ครับคือต้องให้ความรู้ให้การศึกษา
ครับเราให้เงินแป๊บเดียวก็หมดนะแต่ว่าการให้ศึกษาเนี่ยการให้การศึกษาเนี่ยมันเป็นการให้คือไม่คือให้อุปกรณ์ในการที่เขาจะอยู่บนสังคมนี้ได้
อืม ครับ ครับครับก็ถือว่าการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเยาวชนมุสลิมนะครับแล้วก็ดีกว่าไปให้เงินดีกว่าไปให้
ครับ ครับ ครับ
อย่างอื่นที่มันกินแล้วก็หมดไปนะครับที่อาจารย์ให้ข้อคิดในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ในนามของคณะผู้จัดทำรายการเปิดโลกมุสลิมนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์มุบารอก มูฮัมหมัดซอและห์นะครับเป็นอย่างมากที่ได้สละเวลา
ครับผม ครับยินดีครับ
มาให้ความรู้ ในรายการเปิดโลกมุสลิมในวันนี้นะครับก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานดะวะห์ตลอดไป
<laughs> อามีนเช่นเดียวกันครับผม ครับอามีนครับ
หากมีโอกาสในคราวหน้าเราก็จะได้เรียนเชิญมาให้ความรู้อีกนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับผม
วันนี้ผมและอาจารย์มุบารอกต้องขออำลาไปพร้อมกันนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์